สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่าน พบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องป้ายาชาแนล วันนี้จะให้ชื่อเรื่องว่า ศีลห้า ศีลห้า คือศีลของฆราวาสผู้ครองเรือนอย่างเราท่านทุกๆคน ได้ยึดถือเอามาปฏิบัติ ประจำจิตประจำใจของทุกๆคน ถ้าใครยึดถือศีลทั้ง5ข้อมาปฏิบัติ โดยไม่ขาดตกบกพร่องเลย สักข้อเดียวเนี่ย จะทำให้จิตใจของบุคคลนั้นๆน่ะ มีความสุขสงบร่มเย็นมากๆ ศีลมีความหมายว่าปกติ ก็คือปกติสุขนั่นเองค่ะ ใครก็แล้วแต่ที่ยึดเอาศีลห้ามาปฏิบัติจนครบทั้ง5ข้อ ก็จะทำให้จิตใจของบุคคลนั้นๆ มีความเป็นปกติ ปกติสุขค่ะ จะอธิบายศีล5ข้อให้ฟังนะคะ ศีลข้อที่1 ปานา เว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง หรือไม่ใช้ให้ใครฆ่าสัตว์แทนเรา ถ้าเราใช้ใครก็แล้วแต่ฆ่าสัตว์แทนเราเนี่ย เราก็บาป ศีลข้อที่1 ห้ามฆ่าสัตว์ สัตว์เล็กสัตว์น้อย ก็หนึ่งชีวิต สัตว์ใหญ่อย่างมนุษย์อย่างช้าง เป็นสัตว์ใหญ่นี่ก็หนึ่งชีวิต อย่างยุงแมลงหวี่แมลงวันตัวเล็กๆ เขาก็หนึ่งชีวิตเหมือนกัน ไม่ว่าจะเล็ก ไม่ว่าจะชีวิตเล็กหรือชีวิตใหญ่ก็หนึ่งชีวิตเท่ากัน การฆ่าสัตว์ถือว่าเป็นบาปเป็นกรรมผิดศีลข้อที่1 ข้อปานานี้นะคะ แต่มีมนุษย์เราเนาะ บางผู้บางคนหรือหลายๆคนก็แล้วแต่นะคะ เขามีความจำเป็น ต้องอาศัยเนื้อหนังของสัตว์ มากินเป็นอาหาร เพื่อ ให้กำลังแก่ร่างกาย เพื่อสู้งานหนัก ในคนที่เขาต้องทำงานหนักเนี่ยค่ะเขาจำเป็นต้องใช้เนื้อหนังของสัตว์ เพื่อเพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกายของเขา เพื่อที่เขาจะต้องทำงานหนักๆอันนั้นน่ะ เขามีความจำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อ แลกเปลี่ยนอาจจะแลกเปลี่ยนกับเงินเนาะ เพื่อมาเลี้ยงครอบครัวของเขาเนาะเลี้ยงอาจจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาแล้วแต่เนาะ มนุษย์เรามีความจำเป็นนะคะ บางคนเขาเลือกไม่ได้เนาะ ต้องใช้กำลังในการทำงานมากๆ เขาหลีก หนีไม่ได้ที่ต้องฆ่าสัตว์ ปกติแล้วเนี่ย ในท้องตลาดเราเนาะในตลาดสดเขาก็จะมี เนื้อ หมูเนื้องัว เนื้อปลากุ้งไก่ก็แล้วแต่เนาะที่เขา ทำมาแล้วเนาะพร้อมขายแล้วเนาะปกติพวกเราก็จะไปซื้อตามนั้นเนาะไม่ต้องฆ่า เราไม่ต้องลงมือฆ่าเอง แต่ในรายที่เขาต้องจำเป็นต้องฆ่า ด้วยตัวของเขาเองเนี่ย ก็เอาเป็นว่าเนาะด้วยความที่มันจำเป็นจริงๆเนาะ ก็เอาเป็นว่า พยายามทำบุญ ทำบุญทำกุศลทำบุญใส่บาตร ให้ทานกับผู้มีศีลนะคะ แล้วก็พยายามอุทิศบุญกุศล ที่เราสร้างทำทุกบุญกุศลน่ะไปให้แก่ สัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้อาศัยเนื้อหนังของท่านกินเป็นอาหารนะ ให้มารับ บุญกุศลที่เราได้สร้างทำแล้วทุกบุญกุศลเลยนะ อย่างเช่นวันนี้เรามาใส่บาตรทำบุญอาหารหวานข้าวให้นะ ก็ให้ท่านทั้งหลายมารับ นะมารับบุญกุศล เราทำบุญใหญ่ทอดกฐินผ้าป่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาอะไรก็แล้วแต่ ก็อย่าลืมอุทิศบุญกุศลแผ่บุญกุศลไปให้ สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ที่เราได้อาศัยเนื้อหนังของเขากินเป็นอาหารนี้ด้วยนะคะ เพื่อพวกเขาจะได้อาศัย บุญของเราเนี่ยเป็นสะพานบุญ ให้เขาก้าวข้ามไปสู่ยังภพภูมิที่ดี สัตว์บางตัวบางชนิดเนี่ย เขาสร้างบุญเหมือนกันนะคะเขาอาจจะสร้างบุญมาเยอะแล้ว แต่เขาอาจจะติดบุญอยู่เล็กน้อย ทำให้เขายังไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ได้ แต่พอเรา แผ่บุญกุศลไปให้เขา อุทิศบุญกุศลไปให้เขา เขาได้รับบุญกุศลจากเราเนี่ย ทำให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าลืม พยายามทำบุญทำกุศล แล้วก็แผ่บุญกุศลทั้งหลาย ให้กับสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้อาศัยเนื้อหนังกินเป็นอาหารนะ พยายามส่งบุญแผ่บุญกุศลไปให้เขาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ ไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องมาติดอยู่กับ ในชาติภพที่ไม่ดีเนาะเขาอาจจะทุกข์ทรมานอยู่ ในภพที่เขาอยู่ปัจจุบันอยู่ เขาอาจจะรอบุญกุศลเพื่อข้ามไป พอเราแผ่บุญกุศลให้เขาเขาก็จะได้รับบุญกุศลและก็ข้ามไปได้ ศีลข้อที่สอง อทินนา ละเว้น จากการขโมย ละเว้นจากการลักขโมย หรือถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่อนุญาตให้ อันนี้นะคะ เป็นการเบียดเบียนเนาะ การลักขโมยกันเนี่ย มันเป็นการเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราไปลัก ขโมยเงินทองข้าวของของเขา เขาหามา อย่างทุกข์ยากลำบากกว่าจะได้ อันนี้ก็เป็นกรรมนะคะ เป็นบาปเป็นกรรม ความอยากได้อยากมีเนี่ยไม่ใช่ของผิดนะคะ เรายังเป็น ฆราวาสผู้ครองเรือนอยู่ ความอยากได้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา แต่ขอให้เราอยากได้ แบบมีกฎมีเกณฑ์ในจิตใจว่า เราจะไม่ไปลักขโมยใคร เราอยากได้อยากมีในส่วนของเรา เราทำมาหากินสุจริต เราอาจจะขายของเพื่อแลกเงินนะคะ จะมากน้อย ยังไงเราก็ภูมิใจ ใน สิ่งตอบแทนที่เราได้ สมภาคภูมิที่เราทำความสุจริตมันทำให้เราภาคภูมิใจ เราไม่เบียดเบียนใครทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา เรายังต้อง ก่อบ้านสร้างเรือน เรายังต้องมีลูกมีหลาน เรายังต้องกินต้องใช้ความอยากได้ไม่ผิด แต่ขอให้อยากได้อยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีงาม คือไม่ไปคดโกงใครเนาะ ศีลข้อที่3ข้อกาเม คือการผิดประเวณีลูกเมียเนาะ คือการไปล่วงละเมิด ในภรรยาเขาในสามีเขา คือชายที่เขามี เมียแล้ว ภรรยาหญิงที่เขามีสามีแล้วชายที่เขามีภรรยาแล้ว อันนี้เราไม่ควรที่จะไปข้องแวะกับเขาเนาะเพราะเรารู้ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วเราก็จะไม่ ไปข้องเกี่ยวกับเขาเนาะ ถ้าเราไปละเมิดในสามีภรรยาเขาเนี่ย โห มันจะทำให้เนาะจิตใจของคู่ครองของเขาน่ะโกรธแค้นเนาะไม่ดีเราไปสร้างกรรมนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำเลยดีกว่าให้ซื่อสัตย์อยู่กับคู่ครองของเราดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะไม่เบียดเบียนมนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเห็นไหมคะ ศีล3ข้อถ้าเราปฏิบัติได้มันจะเป็นการ มีความสุขแก่จิตใจของเราแล้วเราก็ไม่ไปเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็จะทำให้เพื่อนมนุษย์ของเราเขาก็มีความสุข ทางจิตใจเหมือนกันเห็นไหมคะก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนาะ นี่แหละค่ะที่เรียกว่าปกติสุขศีลคือปกติก็คือปกติสุขนั่นเองนะคะแค่3ข้อเห็นไหมคะ แค่3ข้อนี้ก็เลิศเลยนะคะศีลเนี่ย ทีนี้ศีลข้อที่4ไม่พูดปด ไม่พูดโกหกหลอกลวง การพูดโกหกหลอกลวงนี่ก็ ร้ายนะคะศีลข้อนี้ก็ ถ้าพูดโกหกหลอกลวงนี่โอ้ย หลอกลวงเขาพูดจาไม่จริงหลอกลวงเอาทรัพย์สินเขา เราอยากได้ของเขาไปหลอกล่อเขาด้วยคำพูด กับ ความไม่ดีเป็นความดีไปซะ เพื่อให้ได้มา ซึ่งทรัพย์สิน ที่อยากได้ของคนอื่นเขาไปหลอกลวงเอาของเขามาเป็นของตัวเอง ไปโกหกหลอกลวงเขา ผู้ชายไปหลอกผู้หญิง นักต้มตุ๋นไปหลอก ชิงทรัพย์เขา เห็นไหมคะทำให้เขาทุกข์ร้อนนะ ศีลข้อที่4โกหก หลอกลวง พูดจาไม่เป็นความจริง อันนี้เป็นคนที่เชื่อไม่ได้นะคะ ถ้าคนดีๆเขารู้ว่าคนนี้ ชอบพูดจาโกหก เชื่อถือไม่ได้ชอบพูดใส่ร้ายคน ว่าคนนู้นคนนี้เขาไม่ดีชอบพูดเอาดีใส่ตัว เรื่องอีกอย่างหนึ่งไปพูดกับคนนี้ เรื่องอีกอย่างหนึ่งก็ไปพูดกับคนนั้น ไปหลอกลวงให้เขาทะเลาะกัน ไปหลอกล่อให้เพื่อนเพื่อนเขาเกลียดกันทะเลาะกันอะไรอย่างนี้นะคะ ไปหลอกลวงเอาที่นาเขาพูดจาหลอกลวงกระล่อนปิ้นป้อนหลอกลวงประเภทนี้ค่ะ เอาเพื่อเอาทรัพย์สินของเขามาเป็นของตัวเองนี่ อันนี้ไม่ดีเลยนะคะทำให้เพื่อนมนุษย์ของเราเนี่ยมีความทุกข์มากๆเห็นไหมคะ เราไม่มีที่นาเราอยากได้ที่นาของเขาไปพูดหลอกลวงเขาจนเขา เซ็นที่นา ให้แล้วก็ไม่ดูแลเขาอะไรอย่างนี้เนาะคนเฒ่าคนแก่บางทีเนาะน่าสงสารเชื่อคนง่ายอะไรอย่างนี้เนาะเห็นหนุ่มสาวหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารัก เขามาตีสนิท ว่าเขาเป็นลูกเป็นหลานเขานับถือเป็นญาติผู้ใหญ่เขาไปหลงคารมเขาจะเลี้ยงจะดูให้จนเฒ่าจนแก่ไปหลงเซ็นโฉนดที่ให้เขาพอเขาได้แล้วเขาไม่เลี้ยงดูเนาะ เห็นไหมคะคนเฒ่าคนแก่เราก็ทุกข์เนาะ นี่ค่ะมันกรรมนะ ศีลข้อที่5สุราเมรยะ เมรยะนะคะสระเอมอม้านะไม่ใช่มีระยะนะไม่ใช่มอม้าสระอีนะ สุราเมรยะเต็มๆก็คือสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะคะศีลห้าเว้นจากการดื่มสุรา และเมรัยของมึนเมาต่างๆค่ะ ปกติคนเราก็เมาอยู่แล้วเนาะเมาในชีวิตอยู่แล้ว พอไป เสพสิ่งมัวเมาเข้า จากอีกคนหนึ่งก็กลายเป็นอีกคนหนึ่งจากคนที่ไม่พูดก็กลายเป็นคนพูดมากจากคนเงียบขรึมก็กลายเป็นคนช่างเจรจาจากคนดีก็กลายเป็นคนร้ายกลายเป็นคนบ้าไปเลย นะคะที่เราเห็นกันเห็นไหมคะพอเมาแล้วอะ ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กเตะหมาไปเรื่อยไปเลย เที่ยวตะโกนด่าตะโกนว่าไม่มีความเป็นสุภาพ ในตัวของตัวเองเลยอะค่ะเที่ยวตะโกนร้อง ด่าว่าคนนั้นคนนี้เนาะบางคนเมาแล้วดูไม่ได้เลยเนาะ บางคนผู้หญิงเมาแล้วก็ดึงผ้าดึงผ่อนแก้ผ้าแก้ผ่อน นอนกิ้งเกือกไปตามถนนหนทางนะคะดูไม่ได้เลยนะ มันไม่มีสติอะค่ะมันขาดสติเนาะคนเมาแล้วอะ นั่นแหละค่ะเราดูสิคนที่เราเห็นมาเยอะแยะเนาะคนเมานะดูเอาแล้วกันค่ะว่ามันสวยงาม ไหมบางทีเมาแล้วก็อ้วกแตกอ้วกแตนเนาะ เอาเป็นว่ากินให้มันเป็นกระสายยาก็พอเนาะ ให้มันพอสมควร กินและให้พูดให้คุยสนุก อย่าให้มันเกิน อย่าให้มันมากมาย แต่ศีลห้าเนี่ยงดเว้นเลย ก็ดีนะคะ เขาศีลห้านี้ให้งดเว้นเลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะกินเลยดีไปนะ เห็นไหมคะ จบไปแล้ว ศีลห้าข้อเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติได้ทั้งห้าข้อไม่ขาดเลยเนี่ย โอ้ย ตัวเราที่เห็นเห็นเลยเนี่ย ตัวเรานี่แหละ จะเป็นปกติ จะเป็นปกติสุขนะคะ จะมีแต่ความสุขเนาะ จิตเราก็จะไม่ทุกข์ จะอยู่เฉยๆ เพราะเราไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน จิตใจเราก็ไม่เดือดร้อน ทำมาหากินก็สุจริตเนาะ อยู่ในสิ่งที่เราสมควรได้สมควรมีเนาะ เราสมควรหาเราก็สมควรได้สมควรมีตามอัตภาพของเรา ไม่ไปคดโกง ไม่ไปเบียดเบียนฆ่าสัตว์ ไม่ไปเบียดเบียน พูดกะล่อนหลอกลวง ไม่ไป กินเหล้าเมาแล้วก็ไปเบียดเบียนคนอื่นเขาเนาะ ไม่เป็นคนไม่มีสติเนาะ เวลากินเหล้าแล้วก็สติไม่มี นี่แหละค่ะ ศีลห้าที่เสด็จพ่อพระพุทธเจ้าของเราบัญญัติไว้ เพื่อ ให้ ฆราวาสผู้ครองเรือนอย่างเราๆได้ถือเอาปฏิบัติกันทุกๆคน ถ้าทุกๆคน เนาะ ยึดถือเอาศีลห้ามาปฏิบัติกันเนี่ย โลกเรานี่โอ้ยจะสุข จะมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นมาก เสด็จพ่อพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านเป็นโลกวิทูเนาะ ท่านรู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง ท่านรู้ว่าศีลห้าเนี้ย จะช่วยเหลือ สัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ได้ระดับหนึ่ง ไม่ต้องรุ่มร้อน ลองดูนะคะ ศาสนาของพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ท่านจะอยู่ได้ถึง 5,000 ปีนะคะ พระพุทธเจ้าเราบอกไว้ ศาสนาของท่านเนี่ยจะอยู่ได้ถึง 5,000 ปี แต่ตอนนี้ศาสนา ของเสด็จพ่อพระพุทธเจ้าเราเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 กว่าปีแล้วนะคะ พวกเราเนี่ยอยู่ในกลางพุทธกาลนะคะ อยู่ในกลาง พุทธสมัยของเสด็จพ่อพระพุทธเจ้า คืออยู่ท่ามกลางของพุทธศาสนา เห็นไหมคะ เริ่มแล้วนะตอนนี้ ดูข่าวเห็นไหมคะ ฆ่ากันตาย โอ้โห โลกเราเริ่มรุ่มร้อนแล้ว มนุษย์นี่แหละฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองเห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้นะ คนเราจิตใจร้ายมาก จิตใจดำมาก ฆ่าพ่อก็มี ฆ่าแม่ก็มี พ่อฆ่าลูก แม่ฆ่าลูกก็มี เยอะแยะเลยสมัยนี้ พ่อแม่ก็ไม่คิดว่าลูกเป็นลูก ลูกก็ไม่คิดว่าพ่อแม่เป็นพ่อแม่ เห็นไหมคะ บางคนเป็นลูกผู้ชายก็ตบตีแม่ ซึ่งเป็นผู้หญิง แม่ต้มมาม่าให้กินไม่ทันใจ ก็ตีแม่จนดั้งยุบดั้งหักนะ เห็นไหมคะ เพราะคนเราขาดศีล ขาดศีลธรรมในจิตใจ ไม่นับถือศีล ไม่รู้ ไม่เข้าใจศีลกันแล้วนะคะ อีกต่อไปเนี่ย โอ้ย จะยิ่งรุ่มร้อนกว่านี้นะคะ ใกล้ๆจะสิ้นหมด ใกล้ๆจะหมด พุทธศาสนาสมัยของพระพุทธเจ้าเราเนี่ย โลกจะยิ่งรุ่มร้อน ด้วยคนที่ไม่นับถือศีลห้ากันแล้ว ไม่ถือศีลห้ากันแล้ว ตอนช่วงนี้ก็เริ่มแล้ว ต่อไปจะยิ่งยิ่งกว่านี้ค่ะ จะเป็นเหมือนสัตว์เลย จะเป็นเหมือนแบบนั้นเลยค่ะ จะไม่รู้จักกันแล้ว พ่อแม่ลูก จะไม่รู้จักแล้ว ดูสัตว์ดิคะ มันเป็นยังไง พฤติกรรมของมันนะคะ พวกเราอย่าเป็นถึงแบบนั้นเลยเนาะ เราเห็นสัตว์แล้วก็ โอ้ย เราเป็นมนุษย์ เราน่าจะทำให้ดีกว่าสัตว์เนาะ ต้องรู้คุณนะคะ ต้องรู้คุณของพ่อแม่ปู่ย่าตายายรากเหง้าของเราเนาะ เราถูกอบรมบ่มนิสัยมาให้มีความเคารพนับถือ แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย แก่ผู้สูงอายุเนาะ ให้มีสัมมาคารวะ เห็นผู้สูงอายุก็ให้กราบให้ไหว้ท่านเนาะ กราบไหว้ไว้ก่อน ไม่เสียหาย เราเป็นเด็กนะคะ แต่คนสมัยนี้เขามองข้ามแล้ว เขาไม่คิดแบบคนสมัยเก่าแล้ว เขาไม่ปลูกฝังกันแบบนั้นแล้วเนาะ โอ้ย เห็นแล้วก็ผู้บรรยายก็ไม่ค่อยสบายใจอะค่ะ เนาะ ไม่อยากให้ถึงคราวแบบยุคเข็ญแบบกลียุคเหมือนใกล้จะสิ้นพุทธศาสนาอย่างนั้นนะคะ โอ้ จะฆ่าฟันกันไม่เลือกเลยนะ เอาละค่ะ วันนี้ไม่พูดมากเนาะ พูดแค่นี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ โลกเราจะได้มีความสุขสงบเนาะ ถือศีลห้ากันให้เยอะๆนะคะ สวัสดีโชคดีทุกท่านค่ะ